อเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า อยากให้กระซิบบอกแค่เบาๆ
อ่ะลูกอ่ะจ้ะ นี่เงินจ้ะแม่ วันนี้พลอยขายกรอบรูปได้อีกแล้ว
พลอยเอาเก็บไว้เถอะลูก
แม่เก็บให้พลอยดีกว่า พลอยอยากให้กรอบอันนี้เป็นอันสุดท้าย พลอยกำลังคิดจะทำอย่างอื่นอยู่จ้ะ
จ้ะ แล้วพลอยคิดจะทำอะไรล่ะลูก
คือ พอดีว่าคุณเชิงชายเขาแนะนำพลอยให้เรียนให้จบและไปสอบเข้าเป็นทหารเรือหญิง แม่คิดว่าไงจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกัน พลอยอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะลูก แล้วเพลินน่ะว่ายังไงบ้าง
ดูท่าทางพลอยสนิทสนมกับคุณเชิงชาญมากเลยนะ
แต่ถ้าพี่เพลินไม่ชอบ พลอยไม่ยุ่งด้วยก็ได้นะ
เพลิน แม่ว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแม่ พี่ไม่ได้รังเกียจอะไรคุณเชิงชาญเขาหรอกนะ เพียงแต่อยากให้พลอยรู้จักวางตัว เราน่ะเป็นผู้หญิง รักษาระยะห่างไว้บ้างก็ดี
จ้ะพี่เพลินพลอยรู้หรอกนะ จ้ะ
เมา อ้าว คุณพลอย
คุณเชิงชาญคุณมีธุระอะไรกับพลอยแต่เช้าคะ
ก็ ผมมารอรับ คุณพลอยไปส่งที่ร้านไงครับ
มารับพลอยไปส่งที่ร้าน
ถูกต้องครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยไปทำงานเลย แต่ถ้าคุณพลอยชักช้าเนี่ย ผมก็ไปทำงานสาย ขั้นก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นรถดีกว่าครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอทางด้วยนะคะขอทาง
ขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
ร้านพลอย คุณเชิงชาญคะ มันไม่ได้เลย
มันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ พลอย ไม่เป็นไรนะพลอย ถือว่าฟาดเคราะห์นะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณเชิงชาญ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
พลอย ไม่เป็นไรนะลูกค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ดีเหมือนเดิม
พลอยสงสารร้านค้าแถวนั้นนะแม่ ไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
แล้วนี่ตำรวจเขารู้สาเหตุได้ยังไง
ยังครับ แต่เขาสงสัยว่าเป็นการวางเพลิง เห็นว่าพบถังน้ำมันในที่ที่เกิดเหตุด้วยครับ
เป็นพวกที่เคยมีเรื่องมีราวกับเรามาก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยเพลิน คนบ้านเราโกรธแค้นไงไม่ถึงก็จุดไฟเผาหรอก
หน้าคนสมัยนี้นะรู้หน้าไม่รู้ใจ
เอาหน้าพลอย อย่าคิดมากเลยวะถือว่าฟาดเคราะห์ไป ของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้นะ
พลอย บางทีมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุที่ดีก็ได้นะ ให้พลอยได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเก่า พลอยอย่าคิดมากเลยนะ
แม่ ตอนนี้พลอยก็เป็นชาวเกาะของจริงแล้วนะแม่ เกาะทั้งแม่ เกาะทั้งพี่เพลินอะ ไม่มีร้านค้าพลอยจะทำงานอะไรได้อะ
เอานะ น้องคนเดียวพี่เลี้ยงได้แต่อย่ากินจุก็แล้วกัน
เออจริง
ต้องร้อง
เอ้ยมันคิดมากนะ เดี๋ยว
ไฟไหม้หมดเลย
คุณคมสันคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วร้านพลอยไฟไหม้ค่ะ เมื่อคืนนี้เองนะคะแถบนั้นแบบวอดวายหมดเลยอะค่ะ
แล้วไงไม่จะต้องตื่นเต้นเลย
ก็ แหม คุณคมสันกับพลอยก็รู้จักกันนี่คะ เดือนก็เลยคิดว่า
คิดอะไร ฉันไม่สนใจเรื่องของคนอื่นหรอก ไปทำงานไป
ค่ะ
สมน้ำหน้ามัน เสียดาย มันน่าจะตายไปในกองไฟด้วย สวัสดีครับเสีย ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมให้เด็กส่งของให้ โอเคครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่า คุณคมสันไม่ได้สนใจพลอยแล้วสิ ดีใจจังเลยอะ หมดเสี้ยนหนามแล้ว คราวนี้ นางเดือนจะได้เป็นคุณเดือนฉายสักที
เป็นไงบ้างไว้ชาย คุยกับเพลินได้เรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า
เพลินยังไม่เปิดใจ ชาญ ที่นายมาพังงาเนี่ยนายมาเรื่องงานใช่ไหม
ใช่ ฉันมารับภารกิจประสานงานกับทุกหน่วยป้องกันชายฝั่งเว้ย
เข้าใจแล้ว ช่วงนี้ฉันปวดหัว ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย มันพัวพันยังไงชอบกล ฮัลโหล มีสายแจ้งมาว่าจะมีการส่งยา และนี่คือหลักฐานเป็นทะเบียนรถคนร้าย นายจะไปด้วยกันปะ
ไปอยู่แล้วเพื่อน คิดว่าจะไม่ชวนฉันซะแล้วนะเนี่ย
พร้อมนะทุกคน ผมให้สัญญาเนี่ยลงมือทันที พยายามจับกุมคนรับซื้อให้ได้ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าใช้อาวุธ จุดหนึ่งวสองจุดหนึ่งวสอง เป้าหมายมาละวสองพร้อมไหมวสองพร้อมไหม
เฮ้ย นี่มันรถอุทยานนี่
ใช่จริงด้วยชาน
รถเสียครับ ครับผมว่าเขียนเข้าข้างทางเลยพี่ครับขอบคุณมากครับ
เอ้า ไม่เพลิน
ขอบคุณมากครับ
พี่คะ โอเคหรือเปล่าคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
ครับผม
น้องเก๋ น้องเก๋ นี่เขาไปทำอะไรกันเนี่ย เลี้ยวไปในห้างด้วยอ่ะ
ไอ้ชันจะไปไหน
ยังไงก็ต้องกันตัวน้องเก๋ไปจากห้างให้ได้ก่อนอ่ะ
ไอ้ชัน เฮ้ยไอ้ชัน โถ่ย ทุกหน่วยเข้าประจำที่ พร้อมปฏิบัติหน้าที่
พี่ชาญ
เฮ้ย